สวัสดีนะจ๊ะ วันนี้เจ๊มาเปิดร้านจ้า สวัสดีค่ะคุณลูกค้า สวัสดีครับ ผมขอซื้ออำของหน่อยได้ไหมครับ ได้เลยจ้า เลือกเอาเลยจ้า งั้นผมเอาอำตัวสัตว์นี่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจ๊เตรียมตะกร้าให้นะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวเจ๊เตรียมก่อน หวีก็มีนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวเจ๊จัดร้านก่อนนะจ๊ะ หนุ่ม หนุ่มน้อย รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ หนุ่มน้อย แอลกอฮอล์ก็มีนะจ๊ะ อันนี้ก็มีนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาเป็นตะกร้าให้นะจ๊ะ นี่เลยจ้า ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมเลือกของก่อนนะครับ รถก็มีนะจ๊ะ ครับ งั้นผมเอาคนนี้แล้วกันครับ ผมเอาสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ อืมเอาอันนี้ด้วยครับ ผมจะให้ลูกสาวผมนะครับ งั้นเอาอันนี้ด้วยดีกว่าครับ อ้าว ตกไปแล้ว ไม่เป็นไรหรอกจ้า เดี๋ยวเจ๊เก็บให้ อันนี้จ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ไม่เป็นไรจ้า เดี๋ยวผมใส่ตะกร้าเลยนะครับ งั้นผมเอายางลบไปให้ลูกสาวอันนี้อมดูแป๊บนึงนะครับ ผมเลือกก่อน โอ้ อันนี้ลูกสาวผมน่าจะชอบนะครับ โอเค ผมเลือกเสร็จแล้วครับ ไปจ่ายเดี๋ยวเอาไว้เขียน จด ชั่วโมง ที่บ้านเราโอเคครับเสร็จแล้ว เคจ้า คิดตังก่อนนะจ๊ะ ใส่ถุงไหมจ๊ะ ใส่ครับ เดี๋ยวไปเอาถุงให้นะจ๊ะ นี่จ้า ใส่ถุงเนาะ ต่อไปนะจ๊ะ อุ๊ย น้องตกแล้ว ไม่เป็นไร บวก โอเค ใส่ถุง ใส่ถุงหมดเลยใช่ไหมจ๊ะ ใช่ครับ รีบๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาแฟนผมก่อน โอเคจ้า นี่ นี่อันสุดท้ายแล้วจ้า ทั้งหมดสามร้อยบาทจ้า ครับ เดี๋ยวผมหาตังค์ก่อนนะครับ โอ้ ผมเจอแล้วครับนี่ครับ เอาไปครับ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวป้าทอนให้นะ อุ๊ย บอกป้าไม่ได้ ก็บอกเดี๋ยวพี่ทอนให้นะจ๊ะ เดี๋ยวนับก่อนนะ เอ๊ะ กี่บาท เอ๊ะ โอเค สองอัน สองร้อยบาท เอ้ย เดี๋ยวหยิบก่อนนะจ๊ะ นี่จ้ะ อ่า นี่จ้า ขอบคุณครับ เก็บดีกว่าลูก โอกาสหน้าเชิญใหม่นะจ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยวพ่อหนุ่มลืมของ โอ้โอ้โห ได้วันนี้ขายดีจังเลย เฮ้ย ขายดีก็อย่างนี้แหละ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย